สามยักษ์ใหญ่พรีเมียร์ลีกเปิดศึกล่าตัว อีบรามัน เอ็นดีไอ หงส์เรือไก่ลุมจีบปีกฟอร์มเด่นของเอเวอร์ตันด้วยนะ ดรอปเกมเดียวสล็อตยันบังโมยังคงสำคัญกับหงส์อยู่เหมือนเดิม เห็นด้วยไหมไบรท์ฟิลิปชี้ชัดหงส์ขายดีอาร์ชทำทีมวิกฤตนะ เซฟอาร์เน่เมื่อลิเวอร์พูลบุกชนะเวสต์แฮมสิบคน อีซักยิงลูกแรกให้กับทีมในลีกในครั้งนี้เป็นที่เรียบร้อย
I wanna take you to a place not very far from here.
ก่อนที่จะรับฟังข่าวลิเวอร์พูลแฟนๆช่วยกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe กับผมกันด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะเอาข่าวลิเวอร์พูลนั้นมาเสิร์ฟให้ถึงเตียงนอนกันเลยทีเดียว ตลาดนักเตะกำลังเดือดขึ้นเรื่อยๆในครั้งนี้เมื่อมีการรายงานข่าวบอกว่าลิเวอร์พูลแมนเชสเตอร์ซิตี้และก็ท็อตแนมฮอตสเปอร์ต่างก็กำลังจับตาสถานการณ์ของอีเรบัน เอ็นดีไอ และลูกตัวริมเส้นของเอเวอร์ตันอย่างใกล้ชิดหลังดาวเตะทีมชาติเซเนกัลนั้นโชว์ฟอร์มโดดเด่นจนกลายมาเป็นหนึ่งในผู้เล่นเนื้อหอมของพรีเมียร์ลีกในช่วงหลังนี้ โดย เอ็น ดี ไอ เองก็สร้างความประทับใจไว้ตลอดฤดูกาลด้วยความเร็วความดุดันและความสามารถในการพาบอลฝ่าแนวรับซึ่งก็ทำให้เขาได้กลายมาเป็นจุดแตกต่างสำคัญในเกมรุกของทอฟฟี่สีน้ำเงินแม้ว่าทีมจะมีผลงานที่ขึ้นขึ้นลงลงก็ตามทีจุดนี้เองก็ทำให้สามยักษ์ใหญ่พร้อมที่จะเปิดศึกแย่งตัวตลาดที่สิ่งนี้โดยฝั่งลิเวอร์พูลกำลังมองหาแนวรุกที่สามารถที่จะเล่นได้หลากหลายนะฮะตำแหน่งในครั้งนี้เพื่อจะเติมความลึกให้กับทีมในกรณีที่เกิดความเปลี่ยนแปลงในแผงแนวรุกโดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่ออนาคตของ Mohamed Salah ยังคงมีเครื่องหมายคำถามต่อไปแมนเชสเตอร์ซิตี้เองก็มอง เอ็น จี ไอ เป็นตัวเลือกระยะยาวสำหรับตำแหน่งปีกเนื่องจากว่าคุณสมบัติการเล่นแบบไดนามิกและก็การไล่เพรสแบบไม่หยุดซึ่งเข้ากับระบบของเป๊ป กวาร์ดิโอลาได้ดีขณะเดียวกันก็เตรียมมองหาทางในการเสริมความสดใหม่ให้กับแนวรุกที่ใช้งานอย่างหนักอย่างต่อเนื่องหลายฤดูกาลส่วนท็อตแนมฮอตสเปอร์ก็เชื่อว่าการเสริมปีกอีกหนึ่งรายนั้นจะช่วยเพิ่มทางเลือกให้กับอังเก้ปอสเตโกกูโดย เอ็น ดี ไอ อาจจะเป็นชิ้นส่วนสำคัญในการเพิ่มความหลากหลายเชิงแท็กติกทั้งการเล่นริมเส้นและการสลับมาเป็นกองหน้าตัวหลอกหรือว่าการทะลุเข้าพื้นที่สุดท้ายเอเวอร์ตันเองก็ยังคงไม่ต้องการจะเสียผู้เล่นคนสำคัญออกไปแต่ว่าก็ได้แสดงนะผมฐานะทางการเงินของสโมสรรวมถึงความสนใจจากสามทีมยักษ์ใหญ่อาจทำให้ซัมเมอร์นี้เต็มไปด้วยแรงกดดันและก็การตัดสินใจครั้งใหญ่เกี่ยวกับอนาคตของ เอ็น จี ไอ โดยเมื่อยักษ์ใหญ่ระดับนี้เข้ามาเกี่ยวข้องตลาดรอบต่อไปอาจจะมีหนึ่งดีลที่น่าจับตามองมากที่สุดอยู่ตรงหน้าอย่างไม่ต้องสงสัย อาร์เน่ สล็อตนะฮะกุนซือลิเวอร์พูลยืนยันว่าโมซาลาห์ยังคงสำคัญกับทีมที่สุดเลยหลังปีกอียิปต์เป็นสำรองและก็ไม่ถูกใช้งานในเกมที่บุกชนะเวสต์แฮมไป สองต่อศูนย์ โดยหงส์แดงลิเวอร์พูลได้ประตูของอเล็กซานเดอร์อิซักกับโคดี้กักโป คว้าชัยครั้งแรกในรอบ สี่ นัด ขณะที่ซาลาห์โดนดรอปในพรีเมียร์ลีกเป็นหนแรกตั้งแต่ช่วงเมษายนปีก่อน ดาวเตะในวัย สามสิบสาม ปีคือดาวซัลโวลิเวอร์พูลมาตลอดนับตั้งแต่ย้ายมาร่วมทีมในปี สองพันสิบเจ็ด แต่ว่าฤดูกาลนี้ผลงานก็ดรอปลงไป เพิ่งยิงได้เพียงแค่ ห้า ประตูจาก สิบแปด นัดในทุกรายการ ทุกครั้งที่ผมไปส่งเวียด อิซัก เอกิดิเก้ หรือว่าซาลาห์ลงเล่น มีคำถามแบบนี้ซึ่งก็เป็นเรื่องที่เข้าใจได้ เพราะพวกเขาล้วนแล้วยอดเยี่ยม สล็อตตอบสื่อหลังลงแข่งขัน โดยโมเองก็มีเส้นทางที่น่าเหลือเชื่อกับสโมสรแห่งนี้ เขาคือผู้เล่นที่พิเศษที่สุดแล้ว และก็จะมีอนาคตที่ดีมากกับเรา เราแข่งไป สี่ เกมใน สิบ วัน โดยที่มีผู้เล่นที่เอาท์ฟิลด์ให้ใช้งานแค่ สิบสี่ ถึง สิบห้า คน และคุณต้องตัดสินใจเลือกทีมดีที่สุดสำหรับการรับมือแต่ละเกมที่เกิดขึ้น วันนี้เวสต์แฮมเล่นโดยใช้ฟูลแบ็กเติมสูง และก็ให้ปีกนั้นหุบเข้าเป็นประจำ ผมคิดว่าการดรอปโมจะช่วยเราได้ ยังไงก็ตามโมเองก็คือคนสำคัญที่สุดสำหรับสโมสรแห่งนี้ และเขาก็เป็นคนสำคัญของเราต่อไปในอนาคต ดังนั้นมารอดูกันนะว่าอะไรจะเกิดขึ้นในเกมกลางสัปดาห์กับซันเดอร์แลนด์ในครั้งนี้ ชอนไรท์ฟิลิปอดีตปีกทีมชาติอังกฤษแสดงความคิดเห็นถึงฟอร์มย่ำแย่ของลิเวอร์พูลในฤดูกาลนี้ โดยมองว่าเป็นความผิดพลาดที่ปล่อยบริดิอาสให้ย้ายไปบาเยิร์นมิวนิกโดยที่ไม่มีตัวริมเส้นสไตล์ที่ใกล้เคียงกัน แม้จะเสริมรุกอย่างโอโกเอกิดิเก้และก็อเล็กซานเดอร์อิซักมาก็ตามที โดยดิอาซเองกลายเป็นตัวทีเด็ดของบาเยิร์นในช่วงซีซั่นนี้ ยิงไปแล้วมากถึง สิบเอ็ด ประตู และก็ทำไปอีก ห้า แอสซิสต์จากการลงเล่น สิบแปด นัดในทุกรายการ ไฮไลท์ของการออกสตาร์ทอย่างสุดยอดในเยอรมนีก็คือเกมเสมอกับยูเนียนเบอร์ลินไป สองต่อสอง เมื่อช่วงเดือนที่แล้ว ที่เขาซัดประตูจากมุมแทบมุมแทบจะเป็นไปไม่ได้เข้าไปอย่างสุดสวย ซึ่งในการให้สัมภาษณ์กับพนักงานของเบสเบสติ้งไบช ไรท์ฟิลิปนั้นถูกถามว่าเขาคิดหรือไม่ว่าการขายดิอาชให้กับบาเยิร์นเป็นความผิดพลาด เจ้าตัวตอบชัดเลยว่าใช่ ผมคิดว่าแบบนั้นตั้งแต่ได้ยินข่าวก่อนที่มันจะเกิดขึ้นจริง ผมไม่เข้าใจเลย นั่นคือความผิดพลาด แต่ความผิดพลาดที่ใหญ่กว่านั้นก็คือการไม่หาตัวแทนของเขา คุณเสียปีกไปหนึ่งคนก็ควรจะหาปีกอีกคนมาทดแทน แต่ว่าด้วยเหตุผลบางอย่างพวกเขาเองนั้นกลับเลือกมองไปที่ตำแหน่งอื่นซะอย่างนั้น ผมว่ามีแฟนบอลลิเวอร์พูลบางส่วนที่รู้กันดีอยู่แล้วว่าเขานั้นดีแค่ไหนสำหรับทีม แต่ก็มีอีกหลายคนที่เพิ่งจะเข้าใจนะว่าดิอาซสำคัญและก็มีประสิทธิภาพแค่ไหน ก็ตอนที่เขาเห็นเขาทำได้แบบนั้นกับบาเยิร์นแทนลิเวอร์พูลนี่แหละครับ นอกจากนั้นแล้วไรท์ฟิลิปยังวิจารณ์เรื่องการเสริมทัพของลิเวอร์พูลที่ซื้อโอโกเอกิเดเก้และก็อเล็กซานเดอร์อิซักโดยที่อาร์เน่สล็อตเองนั้นไม่ปรับแท็กติกของตนเองให้รองรับการเล่นร่วมกันของทั้งคู่ หรือไม่สามารถจะเค้นฟอร์มเก่งฟลอเรียนเวียตในครั้งนี้ออกมาได้ อเล็กซานเดอร์ อิซัก และก็โคดี้กักโป ยิงคนลูกพาลิเวอร์พูลบุกชนะเวสต์แฮมที่เหลือ สิบ คน สองต่อศูนย์ คว้าชัยนัดแรกในรอบ สี่ นัดในทุกรายการโดยการแข่งขันฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษ สองพันยี่สิบห้า เมื่อวันที่ สามสิบ พฤศจิกายนที่ผ่านมาขุนค้อนเวสต์แฮมเปิดสนามลอนดอนสเตเดียมรับการมาเยือนของหงส์แดงลิเวอร์พูล โดยเกมนี้หน้าของทางฝั่งเจ้าถิ่นส่งบรูคัส ปาเกต้า คารัมบิลสัน และก็จารอชโบเวนนำทัพ ส่วนทีมเยือนจัดฟอร์เรนเวียน อเล็กซานเดอร์ อิซัก และก็โคดี้กักโป เป็นแกนหลักในครั้งนี้ โดยผลปรากฏว่าลิเวอร์พูลที่แพ้มาสามนัดติดทุกรายการก่อนหน้านี้กลับมาหาชัยชนะจนเจอจนได้หลังจากที่บุกชนะเวสต์แฮมได้ถึง สองต่อศูนย์ โดยทีมเยือนได้ประตูจากอเล็กซานเดอร์ อิซัก ซึ่งยิงลูกแรกของเขากับทีมในพรีเมียร์ลีกช่วงนาทีที่ หกสิบ กับคณะของโคดี้ดักโป นาทีที่ เก้าสิบบวกสอง โดยแมตช์นี้เวสต์แฮมเหลือผู้เล่น สิบ คนหลังบรูคัส ปาเกต้าไปโดน สอง ใบเหลืองเป็นใบแดงจากการไปตำหนิผู้ตัดสินนาทีที่ แปดสิบสี่ จากผลที่เกิดขึ้นทำให้หงส์แดงมีเพิ่มเป็น ยี่สิบเอ็ด แต้มจาก สิบสาม นัด ขึ้นมาอยู่ที่ แปด ของตารางคะแนน ส่วนขุนค้อนนั้นหยุดอยู่ที่ สิบเอ็ด คะแนนจาก สิบสาม นัด อยู่อันดับ สิบเจ็ด ของตารางคะแนน ส่วนผลการแข่งขันในคู่อื่นๆนั้น ก็จะมีคริสตัลพาเลซแพ้แมนยูไป หนึ่งต่อสอง อาร์เซนอลวิลล่าชนะฟูแล่ม หนึ่งต่อศูนย์ นอตติงแฮมฟอเรสต์แพ้ไบรตันไป ศูนย์ต่อสอง อาร์เน่ สล็อตนายใหญ่ลิเวอร์พูลเองย้ำว่าเป็นไปไม่ได้เลยที่ทีมหงส์แดงลิเวอร์พูลจะปรับแท็กติกการเล่นปัจจุบันแบบทันด่วน โดยยืนยันแล้วว่าระบบการเล่นที่ใช้อยู่นั้นเหมาะสมที่สุดแล้ว ลิเวอร์พูลกำลังเผชิญกับช่วงมรสุมหนักแพ้ไป เก้า จากทั้งหมด สิบสอง นัด หลังสุดและก็ร่วงไปอยู่อันดับที่ สิบสอง ของพรีเมียร์ลีกทำให้อนาคตของโค้ชชาวดัตช์ถูกตั้งคำถามอย่างหนักในครั้งนี้ ซึ่งสล็อตอธิบายว่าโปรแกรมที่ลงเตะถี่ยิบทุก สองถึงสาม วันทำให้ไม่สามารถที่จะยกเครื่องระบบหรือว่าแท็กติกได้ตามที่หลายฝ่ายเรียกร้องมา แม้ฟอร์มการเล่นจะน่าเป็นห่วงก็ตามที คำถามคือควรจะเปลี่ยนแบบรวดเร็วไหม ถ้าจะปรับไปใช้ระบบกองหลัง ห้า คน ก็ต้องมีนักเตะให้ใช้ก่อน ซึ่งผมไม่มีผู้เล่นขนาดนั้น เขาย้ำว่าเลยว่าระบบปัจจุบันเป็นสิ่งที่นักเตะส่วนใหญ่คุ้นเคยมาตลอดอาชีพอยู่แล้ว แถมแทบจะไม่มีเวลาให้ซ้อมปรับแท็กติกใดๆมันแทบจะเป็นไปไม่ได้เลยที่จะเปลี่ยนไอเดียฟุตบอลแบบยกชุดเมื่อคุณตกต้องลงเล่นเตะทุกสองวัน ซึ่งสล็อตยังหยิบตัวอย่างแมนเชสเตอร์ซิตี้ที่เคยชนะเพียงแค่ หนึ่ง จากทั้งหมด สิบสาม นัดเมื่อช่วงซีซั่นก่อน และก็กลับมาได้และก็จบอันดับที่ สาม พร้อมเข้าชิง เอฟ เอ คัพ มีเหตุผลอีกเป็น สิบ ข้อที่อธิบายได้เลยว่าทำไมเรานั้นถึงอยู่ในฟอร์มเฟรมเฟรมนี้ แต่มันก็ไม่อาจจะปกปิดผลเกมการแข่งขันที่เกิดขึ้นในครั้งนี้ได้หรอกนะโค้ชดัตยอมรับนะว่าอาการบาดเจ็บของฤดูกาลนี้ส่งผลอย่างรุนแรงมากกว่าปีก่อน แต่ก็ยืนยันแล้ว สิ่งสำคัญก็คือการดึงคุณภาพของนักเตะกลับมาให้จงได้ ซิตี้แก้ปัญหาได้เพราะว่าพวกเขานั้นมีคุณภาพ และเราก็มีเหมือนกัน ทางออกที่ดีที่สุดก็คือพวกเรานั้นต้องอ่าทั้งทีมเนี่ยต้องช่วยกัน ผมต้องทำให้นักเตะกลับมาเล่นในระดับที่พวกเขาทำได้เพื่อจะพาเรานั้นกลับสู่เส้นทางแห่งชัยชนะในครั้งนี้ และข่าวลิเวอร์พูลในวันนี้ก็จบเพียงเท่านี้เดี๋ยวมาเจอกันใหม่คลิปต่อไปขอบคุณทุกคนที่มาฟังกันครับ